ปั้มน้ำเกิดปัญหาอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ติดเลยครับ โอ้โห มารื้อดู ปัญหาดังแกรกแกรก คลิปก่อน ซ่อมเพื่อใช้ ชั่วคราว แต่นี่เกิดปัญหาอีกนะครับ เกิดปัญหาอีก เรามาดูว่าเป็นอะไรอีก ของถูกครับงอแงมาก
ไม่ลง มาละ ผมบีลงนะคะ ผมบีลง หวยดำน้ำได้
มีคราบน้ำซึม
นะ ก็ผมบีดำน้ำไม่ได้เครื่องมือ ดำน้ำได้ไอ้ เล่นแล้วบีดำน้ำได้น้อย
น็อตขาด
หนูข้างหน้าไปแล้วดำน้ำไม่น้อย มันไม่เยอะ โอ้โหค่ะ
มีคราบน้ำซึมครับ
ใช่ค่ะก็ค่ะคุณนายค่ะ เอ้ย ยอมหัดใจที่แล้ว ได้เมือง น้ำไม่ได้ ฉันไม่อยากจะเป็น ที่ตา แต่ของเราใช่ไหม เราต้องรีบตามมัน ก็ถึง ไหน เอาไปเล่นเราจะตามคนด้วยนะจ๊ะน้องน้องแฟนไม่เล่นหนูจะตามเพื่อนไปเล่นแล้วนะ
อืม
น้องแฟนต้นบัตร ที่รักไอ้ได้ ไอ้ต้นได้แล้วเป็นเพื่อนกัน
ตามไม่ตามไม่เลย
น้ำเป็นไหนอยู่ได้เรื่องอะไร
มอเตอร์ติดนะครับ
ใคร
ลูกปืนไม่แตก
บุรี บุรี ไม่ดี
คาบาไม่เสีย
บอกแบบนี้ งานแบบนี้ต้องดุ อย่างนั้นหนู
เดี๋ยวดูก่อนควันขึ้น
โนจะไม่ได้เหม็นฉันไม่ได้สูบบุหรี่สักทีเลย ฉันดูดบุหรี่จะเก็บแต่หนุกหนุกหนุกตอนจ้ะตอนเช้าหนูเธอมีกลิ่นก็มันจะไม่เหม็น
ควันขึ้นตรงไหน
งานหกเงินเจ็ดอะ แล้วทำคดี ไม่ เห็นไหมเออนารู้ได้ ไม่เป็นไรตุดเก่งดี โอเคที่ โอเค ที่เธอจะให้เราทำนะไม่ติด ไม่ติดให้เราทำไม ไม่ติดให้เราทำไม เขาต้องเล็ก ไม่เอาเล็กไม่เอา ไม่ได้เล่นพอ เก่งเจ็บอยู่ที่บ้านเดี๋ยวน้องเลย มาเติม มาเติม ไม่เจอด่า ไม่รู้ว่าอะไร
สรุปแล้วมอเตอร์ไหม้ครับ ควันขึ้น
เจหนูเล่นน้ำอยู่นะทุกคนค่ะ
ควันขึ้นน็อกไปเลย
แต่ คุณนี้หนูเล่นน้ำอยู่เดี๋ยวค่อยเจอกัน
ควันขึ้นครับ
จะต้องถ่ายหนูบ้างสิ
ซื้อเครื่องใหม่
เพื่อนใหม่แต่ฟันขึ้นนะครับ แต่ไปดูมาแล้วครับ ฟันขึ้น ฟันขึ้นเยอะมากเลยครับ
จากน้ำเข้า
น้ำเข้า
น้ำเข้ามอเตอร์
โอ้ย
น้ำเข้าครับ คราบน้ำแดงเลย
อะไรอ่ะ
น้ำเข้า
นี่แน่ๆที่ไหน
ข้างในไหม้
แดงแดงอ่ะ แต่นี่คืออะไร
เหล็กช็อตรอบครับ น้ำเข้าช็อตรอบ พังไม่ต้องซ่อม
มันแห้ง อะไร
แนะนำให้ซื้อปั๊มใหม่ครับ1,000 กว่าบาทซ่อมไม่คุ้ม
โอ้ยแหละบ้ามันแห้ง รู้ไหมว่าอะไรกันเลยลองให้ตามมาดูก่อนเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้หรือดูว่าสาเหตุเป็นอะไรที่มัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ติด แต่ก็รู้แล้วครับตอนนี้ก็คือ คอยทองแดงไหม้หมดเลย ปั๊มคันโต้ครับ คันโต้ครับ KTPS 125 ออโต้ 1,000 กว่าบาทครับ ชุดนี้
ไปเพื่อไม่ได้เล่นมาบริเวณเป็นใจ
ซื้อใหม่ ซ่อมไปเดี๋ยวแพงมากกว่าของใหม่
อืม
บางทีการประกอบจากโรงงานมามัน ของถูกครับเหล็กไม่ดี
ไม่เป็น
แกนตัวนี้มัน ตีจน ใบพัดหลวม
คุณร่วมงานเฉย ก็มีด่างแน่ค่ะ เนี่ยมันถอดออกได้
บวมและแกว่ง
แค่นี้เองทำไมจึงถอดออกไม่ได้อะวะ
ของถูกครับ พันกว่าบาทพังแล้วก็ซื้อใหม่ ช่างกิโล
ไม่ด่างก็มันต้มมันเป็นใส่
แต่มันอยู่ข้างหน้ากล้องนะเธอ
คลิปนี้รื้อให้ดูครับ
นี่
ไม่สมควรซ่อม
นะ
สมควรซื้อใหม่ครับ
แล้วน้องแฟนทำไมน้องแฟนไม่ช่วยพ่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับ
ฮะ
ทำไมน้องแฟน
แนะนำ
มันขึ้น
ไม่ช่วย
ให้ซื้อ
มามันกำลัง
พ่อ
เครื่องใหม่ครับ
ขึ้นมามันอยู่ข้างใต้
ขอบคุณครับ
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
จะบอกว่ากับเขาแต่ซื้อให้ด้วยนะคะ